ทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับ นี่ผมTANWA Chanel นะครับนี้เราจะพาทุกคนไปดูเครื่องคลุมในตำนานกันนะครับโอ้โหหัวถือนะหัวถือ ไปครับวันนี้ห่างหายจากคลิปอ่าเข้าไร่เข้าสวนนะครับออกจากหน้าจอคอมมาเข้าสวนกันดีกว่านะครับวันนี้ Let's go ครับ Let's go วันนี้เราจะไปคลุมผ้าให้ลูกค้ากันนะครับวันนี้ อ่าอันนี้เรากำลังเดินทางนะครับ โอ้โชว์หัวถือ มาถึงที่ทำงานแล้วนะครับวันนี้อ่า ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูในงานกันเลยดีกว่าครับผมก็วันนี้เราก็ ออกจากหน้าจอคอมมาทำงานกันดีกว่าวันนี้อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปเลยนะครับ นี่นะครับ คนขับรถ
คลิป โอ้โหจุ้มจุ้มจุ้ม
ไม่กัดตัวนี้ไม่กัด
ไม่กัดเดี๋ยวจะมันดีกับเราไหมไปไป
มันเลียมันเหมือนอีเนส
ไปเร็ว ไปไป
อ่านี่นะครับ
รอบนี้ด้วย
เครื่องคลุมในตำนาน เปลี่ยนโฉมใหม่ครั้งใหญ่
ได้กินหมาด้วยน่ะ
นี่มีร่มด้วยนะครับ
จำถึงได้นี่
มันได้กินมื้อนั้นเด้อ
ใครจำแบบเก่าได้ก็มาดูแบบใหม่กันนะครับนี่ แปลงเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ อันนี้ก็กำลังเตรียมของอยู่นะครับ นี่ นี่เราจะมาคุมแปลงนี้กัน
มาคุมรอบนี้มีขาลมมาด้วยเนาะมีที่เสียบขาลมมาด้วยเนาะ
ก็ต้องเปลี่ยนแปลงเห็นไหม
เปลี่ยนไปเรื่อยแล้วเครื่อง
นี่น้องหมา ไอ้ตัวนี้ไม่กัดครับตัวนี้ มันมาแถวบ้านเลย ครับเดี๋ยวเรามานั่งรอเขาเตรียมใบผานกันก่อนนะครับ แต่ตัวนี้กัดนะครับนี่เล่นไม่ได้ครับกัดเลย
มาเยอะเหรอไป
โอ้มาเยอะครับ น่ากลัวเหมือนกันนะครับเนี่ย เฮ้ยมาหลายไป ใจเย็นหนู อืม
ยกหล่องงามแบบเขา
ใจเย็น
เสียนยกนี่เสียน
เอ้ยกินอะไรมันหอมจริงเลย
มือแล้วเนี่ย
ไปดีกว่าไม่เหม็น
หน่อยกัน
หอม หอมเหม็นไปดีกว่าไม่สนแล้ว
ยกหล่องพร้อม
อืม คนอะไรคุยกับหมานะครับ ดีดี
ว่า อยู่กระโดดมานานนะ พอไปจับมันก็แป๊บเดียว
ก็มานั่งรอในร่ม นั่งร่มต้องดีใจขนาดนี้เลยเหรอ อ่า นี่ครับผมแดดเปรี้ยงๆเลยนะครับแดดยามบ่ายนะฮะเปรี้ยงๆเลย ร้อนๆรับรองว่าเดินมีเท้าโพงแน่นอนนะครับวันนี้ นี่ครับผมก็เตรียมของเรียบร้อยแล้วเตรียม ไปคุมได้ครับผมโอ้โหดูแสงแดดมันจ้าซะเหลือเกิน โอ้โหมองนานนี่จะไฟซีนอนอืม นี่ผมก็เห็นทำตาแบบปืดๆหน่อยครับผมก็ว่าตาแบบปิดๆนะฮะ ก็คือว่าแดดมันแยงตานะครับ อ่ะเดี๋ยวจับ องศากล้องมาก่อน นี่ครับเราก็มานั่งรอในร่มก่อนนะครับผมแดดร้อนเกินนะครับไม่ไหว โคตรร้อน เดี๋ยวเราก็จะไปประจำตำแหน่งของเรากันต่อนะครับผมก็คือว่าเดี๋ยวผมก็จะไปอยู่ นู่น นะครับ
ออกมาหน่อยนึง
เดี๋ยวจะไปอยู่ตรงนู้นนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็จะประจำอยู่ตรงนี้นะครับก็คือแม่ผมเองนะ ดวงเกงผมเนี่ย รอยหนูมันกัดครับ กางเกงก็แทบไม่มีใส่ครับสนับสนุนได้ครับสนับสนุนได้เลยตัวละร้อย นี่ครับ โอ้ โอ้โห ร้อน ร้อน มันร้อน มันร้อนซะเกิน โอ้ โอ้ไม่ก่อน เกือบไม่ได้ใส่มาซะด้วย นี่ครับเดี๋ยวเราก็มาประจำตำแหน่งอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับผมมีคนอยู่หัวอยู่ท้ายนะครับ งานจะได้เร็วนะครับ เด็กแค่นี้ก็หอบเลยเว้ย นี่นะครับ โอ้โห โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย อุ้ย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  อ่ะนี่ครับเราก็มาประจำตำแหน่งของเราแล้วนะครับ นี่ บนรถมีแค่สองคนพอนะครับคนคอยดูกับคนขับก็พอนะครับ บนรถ โอ้ย กางเกงก็ สนับสนุนได้ครับท่านผู้ชม ตัวละไม่กี่บาทเอง กางเกงใส่ทำงานไม่มีนะครับมีแต่กางเกงขาสั้นขาดไปแล้ว ใครเป็นผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปกันด้วยนะครับผมก็แล้วก็ ขอบคุณผู้ติดตามที่ไม่ห่างหายกันไปไหนครับผม ไม่ลงคลิปนานก็ท่านผู้ชมก็ยังอยู่กับเรานะครับผมขอบคุณมากครับเดี๋ยวจะพยายามลงคลิปบ่อยๆนะครับผม มีคลิปอะไรก็ลงหมดเลยครับผมไม่สนครับคลิปอะไรลงหมดคอนเทนต์อะไรลงหมดนะครับคิดอะไรได้ลงนะครับ แต่คลิปแบบนี้ก็นานๆทีจะได้เห็นนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีงานให้ออกนะครับผมหรือว่ามันไม่ค่อยมีงานให้คุมนะครับ ก็นานๆทีก็จะได้เห็นทีหนึ่งนะครับผมก็อันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีงามนะครับผมก็เลยมาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูกันห่างหายกันไปนาน สำหรับคลิปเข้าสวนเข้าไร่เข้าสวนนะครับ ก็ห่างหายกันไปนานเลยแหละ อ่ะนี่ครับก็เตรียมเรียบร้อยแล้วเตรียมออกมาแล้ว นี่ครับ ไม่รู้ว่าจะถ่ายจนจบไหมเนี่ยแบตจะหมดแล้วเนี่ย ไม่ได้เตรียมแบตมาเยอะด้วย อ่า นี่ครับมาแล้วครับ เดี๋ยวจะพาดูวิธีการทำงานของไอ้ตัวนี้กันนะครับผม ไอ้เครื่องคลุมในตำนานดัดแปลงตัวนี้ครับผมอันนี้ดัดแปลงไปใหญ่เลยครับผมแบบ เป็นเครื่องคลุมตัวใหญ่เลยนะครับ ไม่ไม่เล็กนะครับเป็นใหญ่แทนแล้วนะครับ ใครที่จำรูปทรงของเครื่องคลุมในตำนานได้ ก็จะรู้นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ อ่ะแล้วก็มาดึงสาย นี่นะครับ เรียงสายให้มันตรงกลางนะครับ อ่า เรียบร้อยครับ เรามาดูลองต่อไปกันดีกว่านะครับ ลองเมื่อกี้ลืมกดถ่าย วิ่งตั้งนานลืมกดถ่ายนะครับ ไปครับเดี๋ยวมาดูลองนี้ดีกว่าแก้ตัวนะฮะ อ่า เยี่ยมเลย
สายเก่าบอกได้ผู้สายเก่า
อันนี้เป็นคุมสายเก่านะครับเนี่ย ดูยังไงสายเก่า นี่พามาดู <laughs>
แต่เก่าก็ใช้ได้
นี่ครับสายเก่ามันก็จะเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ
แนะนำวิธีทำร่องนาทำไง
ฮะ
แนะนำวิธีทำร่องนาไถยกร่องไว้ก่อน
ครับ นี่ครับผมก็วิธีทำร่องนะครับ นี่ ห้อนครับ ไม่ได้ใส่รองเท้ามาด้วย
ปกติของ
นี่นะครับ ไปครับผม ร่องที่สามนะครับ อืมสุดยอดเลยก็เป็นดีไซน์นะครับ คุมง่ายนิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่ยากมาก แต่ถ้าเป็นดินเหนียวผมก็คุมยากนะครับผมว่าจม ก็เราก็ไปเร็วไม่ได้นะครับผมก็เดี๋ยวดินจะปิดรู ผ้ายางหมดนะครับผมเดี๋ยวมันจะดูไม่งามแล้วก็ดูไม่สวยครับก็เลยต้องค่อยไปก็อาจช้าหน่อยแต่ก็ ถือว่าเป็นระเบียบนะครับผมแล้วก็สวยงามนะครับ อ่านี่ครับก็สุดหัวลงเรียบร้อยสำหรับร่องที่สามครับผมก็มาได้ ดีเลยครับผม นี่ใครว่าดีกดไลค์ครับผมใครว่าใช่กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับผม ก็TANWA Chanelอยู่กับทุกท่านนานๆนะครับ
ตกหัวลงนะ
นี่นะครับผม ก็มีการคุยงานกันเล็กน้อยนะผมก็ไม่ได้คุมนานนะผมก็งานพวกนี้ก็ไม่ค่อยมีนะครับ นานๆทีจะออกมาทีหนึ่งนะครับผมมันจะมีใครมาจ้างนะครับผมก็ได้ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วก็เป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้นะครับผม อันนี้ก็สามารถสั่งได้นะครับ เป็นเครื่องคุมใหญ่นะครับสั่งได้นะครับ ราคาก็จะ ราคาก็โทรมาคุยสอบถามแล้วก็ปรึกษากันได้ในไลน์นะครับผม เดี๋ยวก็ทิ้งลิงก์เบอร์โทรไว้ให้นะครับผมแล้วก็ทิ้งลิงก์ ยูทูป ไว้ให้นะครับผมถ้าอยากศึกษาเพิ่มนะครับผมแล้วก็อยากดูเพิ่มก็ไปดูอีกช่องได้เลยนะครับก็เป็นช่อง หลักของงานเลยนะครับเดี๋ยว เราเปิด ลิงก์ให้ท่านผู้ชมได้เข้าไปดูกันนะครับ อันนั้นอันนี้ช่องนี้ก็จะเป็นช่องรองนะครับ เป็นช่องของผมเองอีกช่องหนึ่งจะเป็นช่องพ่อผมนะครับผมก็รายละเอียดแล้วก็ความรู้ก็น่าจะแน่นเยอะกว่านะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมเข้าไปดูช่องนั้นได้เลย นะครับ อ่า ก็เข้าไปดูช่องนั้นก็อย่าลืมช่องนี้นะครับโอ้โห ถ้าลืมกันเนี่ยเครียดเลยนะฮะลืมนี่เครียดเลย จ้าเอ๋ช่องเอฟกับรถไถ บี ยี่สิบสี่นะครับผมเป็นรถไถที่ออกงานบ่อยที่สุดแล้วก็ออกในคลิปบ่อยที่สุดแล้วนะครับผมเป็นรถไถเล็กแต่ทำงานเกินมาตรฐานของมันนะครับแล้วก็ทำงานเกินรถไถใหญ่ด้วยนะครับ นี่นะครับ อืม ต่อกันเลยนะครับผมก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำต่อไป นะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปเพียงแค่นี้ครับที่ว่าแบตหมดแล้วนะครับผมก็ได้ดู พอประมาณกันก่อนนะครับผมก็เดี๋ยวมีงานเดี๋ยวเราจะมาถ่ายท่านผู้ชมรับชมกันนะครับผมก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยครับผมคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากครับ